วันนี้นะครับจะมาเพาะพันธุ์ปลาสวายนะครับ ในนี้มีปลาสวายอยู่4ตัวนะครับ เป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวผู้2ตัวเมีย2นะครับ เดี๋ยวคัดเลือกตัวที่เจ๋งๆพร้อมผสมพันธุ์มาสักคู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะพร้อมตัวเล็กหน่อยนะครับ แต่น่าจะมีไข่ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวไปวางยาสลบดูกันชัดๆอีกทีนะครับ ตอนนี้ปลาก็น็อกยาสลบแล้วนะครับ ท้องนิ่มมากเลย เพศเป็นสีแดงนะครับ น่าจะมีไข่แล้วแหละ นิ่มๆ ถ้ามองจากด้านบนก็จะเห็นเลยนะครับว่าท้องมันเพลกออกข้างหน่อยหนึ่งนะครับ จะใช้ฮอร์โมนเพาะพันธุ์ปลาสูตรหนึ่งนะครับทำการฉีด เข้าบริเวณ กล้ามเนื้อนะครับ ตรงโคนคีบหลังนะครับ สำหรับฮอร์โมนเพาะพันธุ์ปลาสูตรหนึ่งนะครับ ทางเราก็มีจำหน่ายนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ทิ้งรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ให้ใน description ด้านล่างนะครับ เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยาก ตัวนี้น่าจะประมาณ1.5 กิโลนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่บ่อนะครับ ที่เราจะใช้สำหรับ ให้ปลาวางไข่นะครับ เป็นอ่างไฟเบอร์นะครับ ความจุน้ำก็200 ลิตรนะครับ ปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ปลาก็จะฟื้นจากยาสลบนะครับ มาตักตัวผู้กันต่อครับ ตัวผู้เนี่ยผมจำได้เลย มันจะตัวยาวที่สุดเลย ดูง่าย 2 ตัวเนี้ยตัวผู้แน่นอน ได้มาแล้วนะครับ ตัวผู้ ตอนแรกกะว่าจะเอาตัวใหญ่มาแล้วแหละ เพียงแต่ว่าเราลืมไปว่าตัวเมียตัวมันไม่ได้ใหญ่เท่าตัวผู้ จริงๆอ่ะ ถ้าจะผสมปลาพวกนี้ตัวเมียใหญ่กว่าตัวผู้จะยิ่งดี แต่ถ้าเราเอาตัวผู้ใหญ่กว่าตัวเมียเนี่ย เวลามันไล่กันนะตัวเมียมันจะช้ำง่าย ในกรณีที่ผสมแบบให้ปลาไล่กันเองนะครับ ตัวนี้ตัวผู้ไซส์รุ่นๆกับตัวเมียเมื่อกี้เลยนะครับ ตัวผู้ตัวนี้น้ำหนักน่าจะอยู่ที่ราวๆ1กิโลน้อยๆครับ โล1โล2ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวเมียเมื่อกี้น่าจะประมาณโล5ครับ ท้องตัวผู้เห็นไหมครับมันจะไม่อุ้มเป่งแล้วมันจะแข็งๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูน้ำเชื้อนะครับเดี๋ยวบีบน้ำเชื้อให้ดู ขาวๆข้นๆเลยแบบนี้พร้อมเป็นพ่อพันธุ์ที่ดี ฉีดฮอร์โมนในตำแหน่งเดียวกันกับตัวเมียเมื่อกี้นะครับ แทงเข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วก็นำมาใส่อ่างไว้รวมกับตัวเมียนะครับหลังฉีดฮอร์โมนไปแล้ว 8-12 ชั่วโมงมันจะว่ายไล่ผสมพันธุ์กันเองนะครับเปิดออกซิเจนแรงๆสักนิดนึงอาจจะมืดสักนิดนึงนะครับตรงนี้มันค่อนข้างอับแสงนะครับ เพราะเวลาเพาะพันธุ์ปลาเนี่ยต้องไว้ในที่ที่แบบเงียบสงบสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ตัวเมียฟื้นจากยาสลบแล้ว เดี๋ยวตัวผู้มันก็จะค่อยๆฟื้นนะครับ กรณีนี้คือผมจะผสมเทียมแบบรีดไข่นะครับก็คือเตรียม เจ้าตัวนี้ไว้นะครับไว้สำหรับร่อนไข่ลง ให้ติดบนมุ้งสีฟ้านี่นะครับถ้าใครฉีดฮอร์โมนแล้วปล่อยให้ปลาไล่กันเองก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าการผสมเทียมแบบรีดไข่เนี่ยจะทำให้ติดลูกปลาค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับ สำหรับใครอยากเรียนผสมเทียมออนไลน์แบบรีดไข่นะครับก็สามารถติดต่อผ่าน description ที่เราทิ้งไว้ด้านล่างมาได้นะครับแต่ถ้าจะฉีดฮอร์โมนแล้วปล่อยให้ปลาไล่กันเองก็ได้เช่นกันนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ ช่วงที่ระหว่างรอน้ำได้ครึ่งบ่อนะครับก็เพาะพันธุ์ปลาสวายรอไป ถ้าน้ำถึงครึ่งบ่อเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงตะเข็บกระชังตรงนี้พอดีเลยนะครับแนวเนี้ยพอดีเลย เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาลูกปลาสวายนะครับที่อนุบาลสักประมาณสัก 20-30 วันแล้วเนี่ยกะว่าตัวมันใหญ่กว่ารูมุ้งพวกเนี้ย มุ้งกระชังเนี่ยก็ เอามาลงได้นะครับ ตัวนี้หญ้าด้านล่างนี่มันดันกระชังลอยขึ้นมาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเพาะพันธุ์ปลาสวายเตรียมตัวไว้เลยนะครับ